สวัสดีครับ พบกับผมนัทอีกเช่นเคย วันนี้ผมอยู่ในบริษัท WJ Management ก็พอดีผมเข้ามาตรวจงานเหมือนเดิม ตรวจงานแล้วแล้วก็เจอรถคันนี้กำลังวิ่ง test run วนอยู่ในออฟฟิศ ผมก็อยากรู้ว่าพอดีมันเนี่ยมันคือรถอะไร แล้วก็เอาไปใช้งานยังไงในอุตสาหกรรม และลูกค้าได้ประโยชน์อะไร แต่ว่าวันนี้ หัวหน้า Engineering เขามากับเราด้วย เดี๋ยวเราเชิญเขามาสอบถามดีกว่าว่ารถคันนี้มีประโยชน์อะไรและทำไมถึงเกิดรถคันนี้ขึ้นมา โอเค เดี๋ยวผมเรียกเขาดีกว่า ก๊อฟก๊อฟ
ว่าไงครับคุณนัท
เออก๊อฟพอดีผมเจอรถคันนี้ในออฟฟิศแล้วผมกดปุ่มเนี้ยรถอ่ะพาผมมาหน้าออฟฟิศแต่ก่อนอื่นนะก๊อฟช่วยยกคันนี้ขึ้นมาบนโต๊ะก่อนเนาะโอเคป่ะ
ครับ
ก๊อฟช่วยแนะนำตัวหน่อยฮะ
ครับชื่อกอล์ฟครับเป็นหัวหน้าแผนก Engineering ครับ
อ่ะพอดีพอดีวันเนี้ยพอดีผมเข้ามาดูงานแต่ผมกดปุ่มนี้ปุ๊บไอ้รถคันนี้มันพาผมมาข้างหน้าเนี่ยพอดีผมอยากรู้ว่าเอ้ยรถคันนี้มันใช้ประโยชน์ในโรงงานใช้งานยังไงในโรงงานอันนี้คือรถอะไรเนี่ย
อ่า ครับ คือรถตัวนี้ก็คือเป็นรถ AGV เนาะก็คือเป็นรถที่เอาไว้สำหรับอ่าถ่ายโอนจากจุดหนึ่งไปจุดหนึ่งซึ่งอันเนี้ยคือมันสามารถเดินตามเส้นในโรงงานได้
อืม
คืออันเนี้ยคือขึ้นอยู่กันเลยว่าลูกค้าต้องการแบบไหน
ก็คือมันเดินจากจุดหนึ่งไปจุดหนึ่งในโรงงานได้ถูกไหม
ใช่ใช่ใช่สามารถถ่ายโอนสินค้าหรืออะไรอย่างเงี้ยครับแทนคน นะครับ
อ๋อ โอเคแล้ว รถมันก็คือ รถ AGV ใช่รับของจากจุดหนึ่ง
ใช่
ไปสู่จุดหนึ่ง
ครับ
ใช่ไหม แล้วอันนี้ผมพอดีผมเห็นมันมันมีแบบมันมันไม่เหมือนกับคลิปที่ผมเคยดูอะสมมติเอ้ถ้าเกิดเป็น AGV ใช่ไหมผม search ใน
อ่า
YouTube ปุ๊บมันจะเป็นเหมือนคล้ายๆรถ โผล่มาปุ๊บเป็นสีส้มสีน้ำเงินหรืออะไรพวกเนี้ยอันนี้มันทำไมมันไม่เหมือนนะคุณก๊อฟ
ที่มันไม่เหมือนเพราะว่าอันเนี้ยเราสามารถที่จะอ่า made to order ได้นะครับคือจริงๆอ่ะสามารถสั่งทำเป็นสีน้ำเงินสีแดงสีอะไรก็ได้ครับขึ้นอยู่กับลูกค้า made to order เลยครับ
ก็คือรถคันนี้คุณก๊อฟประกอบขึ้นมาใช่ไหมโดยที่ไม่ได้แบบว่าเป็น
ใช่ ครับ
part standard เลยอะไรพวกนี้เลย
ครับ
อ๋อแล้วรถ made to order มันดีกว่ารถรถรถแบบ standard ยังไงอะคุณก๊อฟ
คือ made to order เนี่ยมันดีตรงที่ว่า ฟังก์ชันบางฟังก์ชันเนี่ยที่ลูกค้าไม่ต้องการหรือลูกค้าต้องการอันไหนเนี่ยเราสามารถทำให้ได้ตาม requirement ของลูกค้าครับ
อืม
อืม
รถ standard เนี่ยมันมาปุ๊บมันก็ built-in มาสมมุติมันมีเมื่อกี้คุณก๊อฟบอกเดินตามเส้นใช่ไหมแล้วมันมีอะไรอีกอะคุณก๊อฟกล้องอ่านบาร์โค้ด
อ่า อ่ากล้องอ่านบาร์โค้ดได้อ่า
อ๋อแล้วผมเคยเห็นใน เอ็ม เค เอ่อไอ้บาร์บีคอน
อ่า
ก็คือมันมันก็เดินเดินได้ใช่ไหม
อันนั้นก็คืออาจจะถูก teach ตามตำแหน่งให้มันเดินโดยที่มันไม่ได้ใช้เส้นเลยในการเดิน
ก็คือมันมีเซ็นเซอร์ตัวหนึ่งแล้วก็แบบว่ามันทีตำแหน่งตำแหน่งนี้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 อะไรประมาณนี้ไว้
เซ็นเซอร์ตรวจจับ ใช่ครับ ครับ
อ๋อโอเคก็รถ made by order สมมุติถ้าเกิดรถ standard มาปุ๊บมันก็จะมามาผสมกันเลยอาจจะแบบว่ามีกล้องตัวล่างกล้องตัวบนอาจจะทั้งเดินตามเส้นได้ด้วยอาจจะทั้งแบบว่าเอ้ยเป็นถูกทิศตำแหน่งได้ด้วยถูกไหม
ครับ ใช่ อ่า อ่าครับ
ก็แต่ว่ารถ made order เราเลือกได้
เลือกได้ไม่ใช้ฟังก์ชันไหนก็ตัดออกได้
อ๋อ อ๋อ
ครับคือใช้ฟังก์ชันไหนก็คือต้องการเพิ่มฟังก์ชันไปจากเดิมที่มันทำอย่างนี้ได้เราสามารถที่จะเขียนให้รถคันนี้อ่าทำงานอย่างที่ลูกค้าต้องการได้ไอตัวไหนที่ไม่ใช้ก็ตัดออก
ก็คือ มันก็จะถูกกว่ารถ
ครับ
standard
ใช่ครับ
ใช่ไหมแล้วก็สมมุติถ้าเกิดรถ standard มาปุ๊บเฮ้ยมันต้องทำตามฟังก์ชันนี้นะ stage four หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดใช่ไหม
ครับ
สมมุติมันอาจจะไม่มีปุ่มตรงนี้แต่ว่าเฮ้ยรถ made by order เนี่ยคุณสามารถเขียนแบบว่าเฮ้ยสมมุติรถวิ่งมาปุ๊บต้องจอดเข้าซองถอยจอดเข้าซองแล้วก็วิ่งต่อไปแล้วก็ถอยจอดเข้าซองนี้ถอยจอดไปอะไรพวกเนี้ยรถ
อ่า ครับ
standard บางคันทำไม่ได้
ใช่
ใช่ไหมแต่รถ made order อันนี้คุณก๊อฟเขียนโปรแกรมเองข้างในมี wiring ไฟฟ้า
ใช่ครับใช่
ถูกไหม แล้วก็ล้ออะไรพวกนี้ดีไซน์เองหมด
ใช่ครับ
ดังนั้นน้ำหนัก load payload อะไรพวกนี้ก็คือคำนวณเอง
ใช่
speed ความเร็วคำนวณเองหมด
speed ความเร็วคำนวณเองครับ
อ๋อโอเคต้องการกี่เมตร per sec หรืออะไรพวกนี้ per sec ก็
ใช่
ทำเองได้
ครับ
ถูกไหม
ทำตามที่ลูกค้า request แล้วก็เครื่องอันนี้ก็คือสามารถยกที่ไปอ่าโรงงานแล้วสามารถไป teach ตำแหน่งเพื่อที่จะสามารถถ่ายโอนได้เลยครับ
อืม ถ้าเกิดภาษาโรงงานเขาเรียกว่ารถ AGV
ใช่ AGV
ใช่ไหมก่อนหน้านี้เต๋บอกผมว่าเฮ้ยต้องมีการส่งแบบส่งใบเสนอราคาให้ลูกค้าก่อนลูกค้าถึงจะ confirm
ครับ
แล้วก็เอ่อพอลูกค้า confirm มาปุ๊บเต๋จะต้องส่งแบบจริงถึง confirm มาแล้วไอ้เครื่องเนี้ยเสร็จกี่เดือนก๊อฟ
อ่า ประมาณหนึ่งเดือนครับ
อ๋อประมาณหนึ่งเดือนเนาะแต่ไอ้เครื่องเนี้ยพอดีตอนแรกก๊อฟ
ครับ
test อยู่ใช่ไหมพอดีผมกดปุ่มปุ๊บมันพาผมมาข้างหน้าแล้วก็เดี๋ยวก๊อฟมาน่าจะต้องให้ลูกน้องเนี่ยไปไปลอง test ใหม่นะแล้วก็ลองอันนี้ใหม่
ใช่ครับ อ่าครับ ไม่เป็นไรครับอันนี้ง่ายมาก AGV
โอเคก๊อฟขอบคุณมากก็อันเนี้ยถ้าเกิดต้องการเครื่องเนี้ยต้องติดต่อยังไงครับขอฟังหน่อยฮะ
ครับ ก็ติดต่อทางอ่าอ่าเว็บไซต์นะครับ ดับเบิลยู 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 เจ Machine Vision แล้วก็เพจ Facebook เบอร์โทรนะครับ
ก็เดี๋ยวขึ้นไว้ตรงหน้าจอนะฮะ
ครับ ครับผม
ก็วันเนี้ยก็ให้ข้อมูลดีๆกับทางท่านผู้ชมกับทางผมมากเลยนะ
ครับ
ก็ผมต้องขอขอบคุณก๊อฟด้วยนะฮะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ครับ
Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆอย่างนี้ต่อไปนะครับบ๊ายบาย